มาจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายกบจะพาเพื่อนๆมาเกี่ยวหญ้าทำความสะอาดข้างบ่อเนาะเพื่อนๆจ๋าเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเอาหญ้าที่เกี่ยวได้แล้วใส่โคนต้น ขนุนต้นบักม่วงเนาะเพื่อนๆหญ้ากำลังอันนี้กำลังแก่เพื่อนๆหญ้ากำลังแก่เกี่ยวง่ายอยู่ เพราะว่ามันต้นมันแก่แล้ว ช่วง ช่วงเดือนนั้นพฤศจิกายนเขียวงามเพื่อนๆเขียวงามมันถูกปลายฝนต้นหนาวเนาะหญ้ามันถูกฝนอันนี้เริ่มเริ่ม เริ่มแห้งแล้วเกี่ยวง่ายเพื่อนๆเกี่ยวง่ายดึงพวดพวดเลยเลย เอาเขี้ยวเกี่ยวดึงพวดพวดเลย เดี๋ยวเกี่ยวกองไว้ก่อน ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย ก็จะมา หอบใส่ต้นนั่นนี่เนาะใส่โค่นต้น ใส่โค่นต้นมะม่วงต้นขนุนให้เป็นปุ๋ยพืชสดไปในตัวเนาะเพื่อนๆเนาะเป็นปุ๋ยพืชสดไปในตัวยายกบกะจะทำแบบนี้ทุกทุกครั้งเด้อเพื่อนๆทำแบบนี้ทุกครั้ง ต้นมะม่วงต้น ขนุนก็จะได้เป็นปุ๋ยไปในตัวเพื่อนๆนี่เป็นปุ๋ยไปในตัวเลย เกี่ยวง่ายเพื่อนๆนี่เอาไว้ แห้งๆแบบนี้เกี่ยวง่ายกว่าตอนเกี่ยวสดๆตอนเกี่ยวสดๆมัน หญ้ามันงามเพื่อนๆหญ้ามันงามนี่พอเกี่ยวแล้วสะอาดสะอาดเร็วเลยเดี๋ยวไอ้กบจะหอบก่อนหอบ หอบไว้ข้างๆต้นขนุนก่อน เนี่ยเดี๋ยวยายกบจะเกี่ยวแล้วจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าหญ้าแห้งแล้วมันหญ้ามันเริ่มแก่แล้วมันเกี่ยวง่าย มันทำความสะอาดง่ายเพื่อนๆ ใช้เวลาตอนค่ำเด้อเพื่อนๆตอนค่ำว่างจากหุงหาข้าวปลาอาหารกะ นี่แหละ งานยายกบ หลังจากเสร็จภารกิจในแต่ละวัน ก็จะมา นั่ง งานอันนี้คืองานบ่แม่นงานประจำเนาะเพื่อนๆเนาะในแต่ละวันก็จะทำงานในในใน งานกิจวัตรประจำวันก่อนเพื่อนๆเพื่อ อันนี้เป็นงานรอง งานกิจวัตรประจำวันก็ทำเพื่อให้มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะให้มีรายได้ให้เกิดรายได้ จะได้จุนเจือ เลี้ยงดูครอบครัวเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเกี่ยวค่อยๆเกี่ยวไปแบบนี้เพื่อนๆเห็นบ่ ที่ยายกบเกี่ยวก่อนหน้านั่น เอามาใส่โคนต้นบักม่วงแล้ว นี่ เกี่ยวคางบ่อ ทำความสะอาด อืม เพื่อนๆอาจจะบ่ได้ยินเสียงก็เพราะว่าอยู่ไกลแต่ว่ายายกบอยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ว่า ว่ามันเกี่ยวง่ายเพื่อนๆมันเกี่ยวง่าย เกี่ยวค่อยๆเกี่ยวหอบใส่เอาเพื่อนๆหอบใส่ก็เกี่ยวง่าย มองไหนอยู่ไกลๆก็ อาจจะบ่ได้ยินเสียง ยายกบสิเกี่ยวไปคุยไปเพื่อนๆเอ้ย คนไหนที่ บ่ทันได้ผ่าน กดผ่านเกณฑ์ก็ค่อยๆทำเด้อเพื่อนๆพอทำแล้วลงคลิปอะไรไปก็ ในเป็นการ สร้างรายได้เกิด เกิดรายได้เกิดเหรียญเบิดเด้เพื่อนๆจ๋า ค่อยๆเหรียญก็ค่อยๆ ขยับค่อยๆวิ่ง เป็นสินทรัพย์ในวันข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ทำไปเรื่อยๆเด้อ ลงคลิปก็เป็นการทำงานอย่างหนึ่งเนาะเพื่อนๆ สู้ๆกันไปเป็นกำลังใจให้ทุกคน คนไหนที่ยังบ่ผ่านยายกบก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยากผ่าน หัวใจรักของการทำคลิปเพื่อนๆจ๋าถ้าอยากผ่านก็คือทำให้หน้าที่ครบไปไว้อะเพื่อนๆทำยังไงก็ ให้ได้หน้าที่ครบแล้วก็อย่าผิดกฎผิดเกณฑ์ เพราะว่า ไลฟ์สดนี่คือหัวใจรักเลยเพื่อนๆหัวใจรักที่จะทำให้เราผ่าน stream เนาะเพื่อนๆเนาะถ้าคลิปบ่ดังบ่ปัง การไลฟ์สดแล้วก็การลงคลิป ลงให้ถูกเด้อเพื่อนๆเด้อลงคลิป ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่เด้อคลิป stream เพื่อนๆบางคนที่เพิ่น เพิ่นบอกว่าได้ครบหกหมื่นนาทีแล้วบางคนกะบ่ทันได้ตั้งค่าบางที่อาจจะคลิปอาจจะบ่อาจจะได้มีคลิปน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ มีคลิปบ่หลายอย่างนี้นะ ถ้ามีคลิปบ่หลายกะ ระบบเพิ่นก็จะยังบ่เอาโฆษณาเข้าให้ยังบ่ให้ได้ตั้งค่าเพราะว่า คลิปบ่หลายบ่สามารถที่จะตั้งค่าได้เนาะพี่น้องเนาะพยายามลงคลิปสิหลายๆมีคลิป มีคลิป stream ไว้รองรับโฆษณาสิหลายๆเด้อเพื่อนๆคนไหนที่ใกล้ผ่านแล้วนะคนไหนที่ใกล้ผ่านแล้วลงคลิปหลายๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าผ่านได้ตั้งค่าแล้วถ้ามีคลิปน้อย มีคลิปน้อยกับ คนกับเขาไปดูคลิปน้อยยอดเหรียญมันก็จะบ่บ่วิ่งบ่ได้ทำงานได้เพื่อนๆบ่เกิดบ่เกิดรายได้ถ้าคลิปเล่าหลายมันก็มีหลากหลายที่ที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูเข้าไปชมเราก็จะได้เกิดรายได้เนาะเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นให้ให้ทำให้กำลังใจกันเพื่อนๆไปจ้าเดี๋ยว เราไป อ่าเกี่ยวยาให้เสร็จเดี๋ยวยายกบอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆจ้าวันนี้พอแค่นี้ก่อนจ้า